ชัยโยชัยโยชัยโย ไม้โอนำหน้าใครใครไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครเรียกว่าโอโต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 โอโห สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองวิชารักการอ่านค่ะวันนี้นะคะครูอิ๋วมาชวนเด็กๆรู้จักสระใดนะคะเพลงนำเข้าสู่บทเรียนเมื่อกี้ก็บอกแล้วใช่ไหมคะออกเสียงอย่างไรคะโอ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 ใช่ไหมคะสระโอนั่นเองนะคะสระโอค่ะสระโอเป็นสระเสียงยาว นะคะ อยู่หน้าพยัญชนะนั่นเองนะคะมาดูค่ะครูมีสื่อมานำเสนอให้เด็กๆดูด้วยแล้วชวนเด็กๆออกเสียงตามครูด้วยนะคะสระโอพูดค่ะสระโอสระโอ โยโย โยโยโย สระโอ โยโย เจ้าช้าง จัมโบ้ ชอบเล่น โยโย่ สระโอไหมคะออกเสียงโอสระโอนะคะอยู่หน้าพยัญชนะหมดเลยนะคะเด็กๆจ๋าเดี๋ยวครูอิ๋วเขียนให้เด็กๆดูว่าสระโอเขียนอย่างไรนะคะมาดูกันเลยค่ะ ล้อรถจรวดขึ้นหัวรอเรือ สระโอค่ะ นี่เด็กจ๋าดูค่ะสระโอม้วนหัวเข้าในเหมือนพยัญชนะตัวที่หัวเข้าในเช่นถอถุงใช่ไหมคะลากขึ้นไปค่ะมีหัวเหมือนรอเรือแต่ออกเสียงว่าโอ นี่คือสระโอนะคะสระโอนั่นเองอยู่หน้าพยัญชนะอันนี้เป็นตัวแทนของพยัญชนะนั่นเองนะคะเด็กๆจ๋าเดี๋ยวนะคะเรามาฝึกออกเสียงกันดีกว่าค่ะว่าครูนำพยัญชนะมาแปะปึ้งเด็กๆออกเสียงนะ อ่านออกเสียงนะคะออกเสียงไม่ได้เดี๋ยวออกเสียงตามครูและการออกเสียงให้ดังๆเลยนะคะ ปึ้ง ต่อเต่าออกเสียงว่าต่อตอโอ โต ตอโอโตบางคนออกเสียงถูกต้องด้วยขอบคุณค่ะเก่งมากเลยอีกตัวหนึ่งค่ะ ออ่างออกเสียงว่าอ อโอ โอนั่นเองนะคะโอ ตัวสุดท้ายนะคะ บอใบไม้ออกเสียงว่าโบ โบ บอโอ โบ ถูกต้องค่ะ บอโอโบนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะเด็กๆค่ะท่านผู้ปกครองคะดูค่ะ หนังสืออ่านให้แม่ฟังเปิดเลยค่ะ เปิดเลย หน้าที่สิบห้าค่ะ สระโอนะคะ บทที่แปดสระโอ โบ สะกดว่าบอโอโบบอโอโบ นั่นเองมีโพ โค โต โถ โซ โมโห ซึ่งประกอบด้วยสระโอหมดเลย สะกดด้วยสระโอหมดเลยนะคะ ครูให้เด็กๆฝึกออกเสียงทั้งหน้าเลย อัดเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครู เด็กๆอ่านไม่ถูกต้อง อ่านไม่ไม่ใช่อ่านไม่ถูกต้องขอโทษค่ะ อ่านไม่ออกให้ออกเสียงตามผู้ปกครอง หรือออกเสียงตามครูอิ๋วในคลิปการสอนนะคะ รอชมรอฟังอยู่นะคะ ในวิชารักการอ่านนี้ สวัสดีค่ะ